สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของมือวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าพาพี่น้องสีน้ำไปตำเล่าวก่อนก็ได้เด้อค่ะเพราะว่าแนวทางของปู่นี่ให้รัฐบาลไทยมาเล่าวก่อนตลอดเลยนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เป็นต้น
ค่ะปู่ มาถามแนวทางปู่ไก่มือเขามาแล้วนะคะปู่คะ
เขาผู้กับฝันอยู่เมื่อคืนก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าฝันกับฝันดีอยู่
ค่ะ
มัน แต่ว่ามันสิเกี่ยวบ้านเลขที่เขาเจ้านำบ่ซั่นนี่
เอ้า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามบ้านเลขที่ได้หรอค่ะปู่
อืม
ค่ะ
บ้านเลขที่เก่าเขาเจ้ามันเป็นบ้านเลขที่สองศูนย์
สองศูนย์สวัสดีค่ะปู่
บ้านเลขที่ใหม่นั่นเป็นหนึ่งห้าสี่
บ้านเลขที่นี่เป็นสองศูนย์
บ้านเลขที่เก่าเป็นสองศูนย์บ้านเลขที่ใหม่เป็นหนึ่งห้าสี่
แม่นบ้านเลขที่ที่ปู่ฝันเกี่ยวบ่ว่าเขาเจ้าอันขังปู่ไว้แม่นบ้านหลังนี้บ่คะ
บอกคนละหลังอันนี้คนละตอนเนี่ย
คนละตอนติคะ
อืมอันนี้คนละตอน
ค่ะ
นี่ฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
อันนั้น มัน มีว่าถือดอกเพราะว่าขังมาแล้วนั่นคือเลขเก่าปูปูปล่อยไปแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเห็นว่ามันออกแปดสองแปดแปดสองเห็นบ่
มันออกเพิ่นบ้านเมื่อคืนอีกติคะ
นั่นล่ะขังไม่มันแท้ๆมันเป็นเลขเก่าเลขเก่าที่ผู้ปล่อยเมื่อนั่นน่ะ
ค่ะ
ผู้พันเราได้ไปหาซื้อหัวซื้อกล้วยน่ะมันมันแท้ๆมัน เลขมันเข้าแล้วนะ
ค่ะ
มันเลย ปูยังเน้นแปดเด้เห็นบ่
ค่ะ
มันบ่ออกวันนั้นเห็นว่ามันบ่ออกมือขึ้นนี่
ค่ะ
สองสองแปดเลยเห็นบ่
ค่ะ
ผู้ก็ให้ ตั้งแต่ศูนย์แปด ผู้ตัวว่าแม่นบ่มา
แม่นค่ะปู่คะ
แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามผู้ตัวผู้ให้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ผู้เน้นมาว่ามันแปดมันต้องมาเห็นบ่มันมาให้มือขึ้นเห็นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะเขาขังผู้ไว้เรียกผู้มันเข้านะ
ค่ะ
ผู้เขาบอกว่าผู้บ่รู้ตัวเลขกันแล้วผู้ผู้มีแปลไปมันก็บ่ถูกเห็นบ่
ค่ะ
เพราะว่าเขาขังไว้นั่นมันคือเลขมันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เขาสิไปเอาตัวไม่เห็นหยังสินะ
ค่ะ
ผมก็สิปล้นเอาเงินพร้อมคือกันของมีเงินแล้วนะ
ค่ะ
มันเลขอยู่แล้วบัดได้แท้
ค่ะ
ไว้กันมันผู้เอาตัวเก่าลงมันก็ เต็มเต็มแหละเนาะ
ค่ะ
สองแปดสองสองแปดตัวนี้ไหม
ค่ะ
เอาเอาฝันไปละฝันเมื่อคืนนี่บัดนี้
ค่ะปู่
ทั้งรัฐบาลแต่ว่าเขาจะไปเปลี่ยนบ้านกันเอาไปน้ำได้แต่ว่าลงรัฐบาลละ
ค่ะ
เฮียนหลังนั้นเพิ่นจ้างผู้ที่บอกว่าฝันได้แล้วเฮียนหลังนั้นเพิ่นจ้างหลวงพ่อนั่นอันหลวงพ่อเพิ่นเคยบวชที่วัดนี่ละเพิ่นสึกแล้ว
ค่ะ
เพิ่นไปเลยไปรับจ้างเขา
ค่ะ
ไปรับจ้างเขาบัดนี้เขาเลยสิจ่ายซองบัดนี้ปู่ก็อยู่นำจักว่าจักไปอีหยังนำกันตอนเจ้าจ่ายซองกันน่ะคือจังคือจังมีส่วนร่วมสิได้นำเขานี่นะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ซองสี่ซองเพิ่นเลยเสียเขาเลยเสียให้ผู้นั้นหมดบัดนี้ผู้หนึ่งนางข้างกันนั่นผู้ว่าเพียงคือบ่ให้ผู้นำมืออีกเพิ่นก็เลยได้ไม้ปู่ซองหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เลยเลยได้สามซอง
ค่ะ
ปู่ปู่เลยศูนย์เนี่ยเราที่แรกอะพูดว่าเราอยากได้ผู้เดียวนะ
ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยตีว่าศูนย์กับศูนย์อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันมีสี่ซองปู่ก็เลยตีสี่บัดนี้เอานั่นดึงออกให้ปู่ซองหนึ่งมันเหลือสาม
ค่ะ
ปู่ก็เลยตีว่าศูนย์สี่สามซะนี่
โอ้ ปู่อันฝันใหม่นี่ศูนย์สี่สามสวัสดีครับปู่คะ
เออศูนย์สี่สาม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นนั่นจักเป็นจังไดดอกยังมาพากันเพิ่นบอกกันแล้วจะออกไปซื้อเราไปซื้อเราเราสี่สิบไหม
ค่ะ
มันมันสิมาสี่ศูนย์อีกซะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ซะแต่นี่เราเรามันเราเราห่วงเขาแม่เราสี่สิบดีกรีแม่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีอยู่ในศูนย์สี่คือเราได้แหละเนาะ
ค่ะปู่
เราก็เป็นตัวตัดเหรียญเราว่าเฮ้ยสิเขียนลงอีกตัวนึง
สี่ศูนย์
เขาเจ้ากันไปซื้อเราแต่ว่าผู้นั้นไปซื้อเราแต่ว่าผู้หนึ่งเอาเขาไม่ผู้เป็นทงยางเลย
ค่ะ
เขาหนึ่งแล้วเห็นไหม
ค่ะ
แล้วมันมันเหล็กเขาแล้วสันนี่เดี๋ยวนี้
อืม ค่ะปู่
ลูกฝันดีแต่พวกเอาไว้นี่เป็นฝันเห็นเขานี่มันเหล็กเขาเลยดิ
ค่ะ
แล้วมันมันสิเข่าตัวของยี่พอเหรอ
ศูนย์ห้าหกนี่บ่คะศูนย์หกห้านี่บ่คะปู่
เออกับทะเบียนรถแม่มันที่เข่าตัวนั้นมาอีกว่ะก็บ่แน่เด้ตัวมือน่ะมันยังมาทั้งบนทั้งล่างอันเลขเล่าน่ะ
ค่ะ
เขาทั้งสามตัวตัวทั้งล่างหนึ่งศูนย์เห็นบ่
ค่ะปู่
ทะเบียนรถอีกน่ะมันนำกันทั้งบนทั้งล่างเลยบ่มื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
มันสิมารัฐบาลดีคือจังตัวเลขยาบอกสองหกบ่ซะนี่
ค่ะปู่คะ
ของยามันบอกสองหกมันก็มาสองเก้าเนาะเก้าสองเนาะ
ค่ะ
หลับผู้ว่ามัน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 สิมาตัวนี้หรือมันสิเป็นตัวใหม่นี่ซะนี่กูเลยตีเอาน้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาตัวของอีพอก็สิมาตัวนี้ล่ะตัวศูนย์ที่สามนี่ล่ะ เอาก็ตัดให้เพิ่นนำก็ได้สี่ศูนย์นำก็ได้
ค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เออให้ตัดให้เพิ่นนำก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเขียนหลายตัวมันก็เป็นหลายตัวนะปู่ก็เลยว่า มันก็อยู่ในนี่ก็มีแต่ว่าบางคนก็บ่ตัดออกก็บ่ซื้อจังซี่นะ
ค่ะ
การ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้นะว่า แต่ว่า ผู้เขาเจ้าไปซื้อเราซื้อเราสี่สิบเราห่วงเขาน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้นั้นเอาเขาไม่ผู้ทุกอย่างนึงบุญเขาหนึ่งแล้วแม่เนาะ
อืมค่ะ
ถุงบักใหญ่ผู้ก็ว่าโว้ย ผู้ก็เอาแล้ว มันผู้เอาที่เรียกเขาโลด มันแค่ผู้บ่ได้เอาหัวนั้นผู้มันมาเขาเจ้าใส่ใส่ผ้าเขาไว้
ค่ะ
อายมันมันโอ้ยผู้ใดก็บ่ เอามาแล้วเอาเขาใส่กล้องผู้ไปเห็นผู้ก็เลยใส่เอาใส่กล้องมันตั้งเขาสามตัวตรงๆตัวมัน
แม่นค่ะปู่คะ
อืม หมดที่หยังหมดผู้ให้อันหาหนึ่งเก้าน่ะ
ค่ะ
วันนั้นผู้ฝันว่าจะใส่เขาเอาใส่เอาเขาใส่กล้องน่ะ อันนี้เขาจะเอาใส่ถุงยางไม่ผู้นี่
ค่ะ
เอาหนึ่งแล้วเขา หนึ่งทุกแล้วนะเขาความที่สิสันกินได้นะ
ค่ะ
นะผู้กันว่าเอ๊ะเลขสิเขาหรอตัวนี่สนุกตัวใดน้อสนุก เขาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะปู่คะ
ผู้กับผู้กับฝันดีอยู่ได้เวลาไป
ปู่แล้วไอ้บ้านเลขที่สองศูนย์นี่กับหนึ่งห้าสี่นี่มาจากใดก่อนครับปู่คะ
บ้านเลขที่นี่คือผู้เพิ่นจ้างผู้จ้างอันที่ผู้เพิ่นซิกไปไปเฮ็ดเวียก
ค่ะ
เพราะว่าฝันเห็นซุ่มนี่มันเคยออกบ้านเลขที่คือกัน
โอ้ค่ะปู่คะ
ฝันฝันเห็นเจ้าของเฮียนซุ่มนี่นะ
ค่ะ
คือคือผู้นี้นี่เขาจะเอาไปจ้างอัน อันอันผู้เพิ่นซิกไม่นี่ไปเฮ็ดเวียก บัดนี้เพิ่นเลยเสียเงินมาให้ผู้ซิกไม่นี่บัดกูอยู่กูก็ไปอยู่นำจักว่าสิจะมีส่วนร่วมอีหยังคือปู่ก็ต้องได้นำพระเจ้าสิแหม
อืมค่ะ
บัดนี้ผู้นั้นไปจะเอาผู้เดียวบัดนี้สี่ซองนั่นเขาเจ้าใส่มาน่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยศูนย์ให้เรา บัดผู้ข้างๆกันก็เลยดึงไม้ปู่ซองหนึ่งอะนะ
ค่ะ
เพิ่นเลยได้สามซอง
ค่ะ
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าปู่ศูนย์ไหนมันสิบ่ศูนย์ออกก่อนบ่ซั่นดอก
อืมค่ะปู่คะ
ปู่ก็เลยว่าศูนย์มันซองมันมีสี่ซอง
ค่ะ
บัดนี้ดึงออกซองหนึ่งก็เลยเหลือสามจังซี่นะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่ามันสิบ่แม่นศูนย์ ศูนย์นั่น สี่สามบ่จังซี่นะ
ค่ะปู่
นั่นล่ะปู่ก็ฝันซำนี่ล่ะได้เวลาไป
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอาให้ มันกดไลค์กดแชร์นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำซุ่ม เอฟ ซี ก็เลยเออ
ค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้มีกำลังใจทุกๆคลิปเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็ฝันจังซี่ล่ะแต่เก่าก็ฝันว่าเลขเขานี่มันแม่นอยู่แล้วนะ
ค่ะปู่
ฝันดีอยู่
ค่ะ
เนาะเมื่อวันที่หนึ่งก็ เออเอาไปเปลี่ยนบ้านนำเด้อหาเทียมมีเปลี่ยนบ้านเด้อ
ค่ะ
เอาก็เอาไปเที่ยวเปลี่ยนบ้านตอนพอเรียกปู่มันเป็นจังซั่นออกเปลี่ยนบ้านแล้วก็จังค่อยไปเซรัฐบาล
ค่ะ
อืมเขาก็เอาไปลองย่างก็ได้เออ
ค่ะ
มื้อวันที่หนึ่งก็เฮงๆปังๆอยากมันเสียเงินล้านสุขสุขคนเด้อ
ค่ะปู่
เออมัดหนี้มัดสินสุขสุขคนผู้ใดที่ตามปู่ก็เลย
ค่ะ
เออวันที่หนึ่งก็เฮงๆปังๆฮอดสี่โมงแลงก็ได้เฮนำปู่มาประเทศโลด
ค่ะปู่
เอาเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยแต่ว่าอย่าลืมนำไป เพิ่นบ้านก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับมืออื่นนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปูนะคะบ้านเลขที่นะคะอ่าสองศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าสี่นะคะพี่น้องคะสองศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าสี่นะคะแล้วก็ความฝันปูแล้วแปลออกมาได้เป็นศูนย์สี่สามกับสี่ศูนย์นะคะพี่น้องคะศูนย์สี่สามแล้วก็สี่ศูนย์นะคะพี่น้องเอาจากนั้นก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากปู่วัดป่าอุดรนะคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมนะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก ปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาเราก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ